วันนี้มาดูประโยชน์ของมะเขือพวง มะเขือพวงเมื่อก่อนประเทศไทยขึ้นอยู่ตามป่า แต่รู้ไหมว่ามะเขือพวงในต่างประเทศ เขานำมาใช้รักษาโรคกันอย่างกว้างขวางทั้งประเทศจีนและก็อินเดีย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Beauty and Health ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครที่มีโรคต่างๆ เหล่านี้ ฟังไว้เลยครับว่ามะเขือพวงช่วยในเรื่องโรคอะไรบ้าง ประโยชน์ของมะเขือพวงตามบันทึกสรรพคุณในเภสัชกรรมแผนโบราณได้กล่าวไว้ว่า ผลของมะเขือพวงมีสรรพคุณแก้ไอ ขับเสมหะคล้ายคลึงกับมะแว้ง รากใช้แก้เท้าแตกเป็นแผล ใบใช้ห้ามเลือด ลำต้นรักษากลากเกลื้อน รักษาโรคผิวหนัง แก้หืด ขับปัสสาวะ ขับย่อยอาหาร ช่วยแก้ไอ ขับเหงื่อ และทำให้เลือดลมไหลเวียนดี แก้ปวดฟัน แก้ไอเป็นเลือด แก้ปวดกระเพาะ แก้ฝีบวมมีหนองและอักเสบ งานวิจัยในปัจจุบันบ่งชี้ว่ามะเขือพวงช่วยในการย่อยอาหารได้ดี ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด จึงทำให้การนำมาใช้ในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานมากขึ้น สารต่างๆ ที่พบในมะเขือพวงจะช่วยให้ผู้เป็นเบาหวานอาการดีขึ้น และในต่างประเทศที่จะนำมะเขือพวงมารักษาอย่างกว้างขวางนั้น คือประเทศจีนใช้ต้มน้ำดื่มแก้ไอ บำรุงเลือด ทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรง ผลแห้งย่างกินแกล้มอาหาร บำรุงสายตา และรักษาอาการติดเชื้อแบคทีเรีย ส่วนประเทศอินเดียกินผลเป็นบำรุงตับ ช่วยบำรุงโรคแผลในกระเพาะอาหาร ขับปัสสาวะ ช่วยย่อย และช่วยให้ผ่อนคลาย เกิดการง่วงนอน เหมาะสำหรับคนที่นอนไม่หลับ บำรุงตับ ใช้น้ำสกัดจากต้นมะเขือพวง แก้พิษแมลงกัดต่อย ทางตอนใต้ของประเทศอินเดียใช้ผลอ่อนบำรุงกำลังร่างกาย สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน แนะนำให้ลองทำน้ำพริกสูตรที่เหมาะสมกับคนเป็นโรคเบาหวาน และใช้มะเขือพวงเป็นส่วนผสม มะเขือพวงหลายๆ คนไม่ชื่นชอบในรสชาติ แต่ประโยชน์เยอะมากๆ เลยครับ ช่วยได้หลายโรคเลย ใครที่มีแล้วปลูกไว้แล้ว เก็บเอามากินให้เป็นประจำนะครับ มะเขือพวงค่อนข้างจะหาซื้อยากตามตลาดทั่วๆ ไป เพราะว่าเป็นมะเขือที่ไม่ค่อยได้รับความนิยม แต่ถ้าลองทานแล้วและรู้สรรพคุณแล้ว อย่ามองข้ามมะเขือชนิดนี้ไปนะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ